สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ วันนี้ช่อง Thai Overseas Channel ของเราก็จะเปลี่ยนจากการเข้าครัวมาเปลี่ยนกระถางต้นไม้ค่ะ เพราะว่าต้นนี้ค่ะ ก็คือต้นหมากบ้านเราอะเนาะ ต้นหมาก แล้วก็มันมันค่อนข้างโตแล้ว แล้วก็กระถางเขาอัดแน่นเกิน ก็เลยล่าสุดไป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 ซื้อกระถางใหม่มานะคะ แล้วก็ กะว่าจะใช้กระถางตัวนี้ น่าจะน่าจะใหญ่กว่านี้ก็จะดีกว่า แต่ว่าไม่มีแล้วเราก็จะเปลี่ยนมาใส่ตัวนี้นะคะ เพิ่งเพิ่งไปซื้อมา แล้วเราก็ไปซื้อดินมา นี่ก็เป็นดินสำหรับต้นไม้ปลูกในบ้านเนาะ เป็นดินโดยเฉพาะ <laughs> หลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนต้นไม้จะทำต้นไม้ทำไมไม่ทำข้างนอก ก็อย่างที่บอกว่าข้างนอกอากาศมันเย็น <laughs> ถึงแม้ว่าจะเป็น สิบเอ็ด องศาเนาะ ก็เลยเปลี่ยนข้างใน แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เรามีเรามีที่รองเนาะ เรามีที่เริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่าเรามีกระถาง มีอุปกรณ์อะไรบ้าง มีกระถาง มีมีกรรไกรตัดนะคะ เผื่อว่าได้ตกแต่ง เพราะว่าต้นนี้เขาเขาโตแล้วอะ่ะ ก็น่าจะต้องชิมออกบ้างนะคะ เขาเยอะแล้วอะ่ะ แล้วทำไมเราไม่ใช้ ตอนใส่ใส่ได้ตอนเอาออกมันจะเอาออกไม่ได้นะ ติดปุ๊บโอ้ กระถางเล็กไปไหมอะ โหดูนะคะเขามีรากเยอะมากอะ ก็ไม่รู้ว่าคงต้องตัดไปก่อน เฮ้ยลืมใส่ถุงมือ <laughs> นี่ค่ะอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่าง ใส่ถุงมือก่อน <laughs> ไม่บอกว่ารู้เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะกระดาษยังอยู่ข้างในอยู่เลย อันนี้เป็นถุงมือสำหรับปลูกต้นไม้นะคะ มันจะมีถุงมือแบบหนาๆ ที่นี่เขาถุงมือเขาก็แยกนะ ถุงมือสำหรับทำต้นกุหลาบเพราะมันจะหนา มันมีหนาม เพราะฉะนั้นก็จะเป็นถุงมือที่หนา แล้วก็ถุงมือสำหรับถอนถอนหญ้า มันจะเป็นหยักๆหยักๆตรงเนี้ย มันจะไม่เรียบเนาะ มันก็เหมาะกับการถอนหญ้า แล้วก็อันนี้เป็นบางๆ เป็นถุงมือสำหรับปลูกนะคะ มันมีหลายอย่างมากอะ มาอยู่ที่นี่ก็จะก็จะรู้ว่าเขามีอะไรที่แตกต่างเยอะๆเนาะ โอ้โห กระถางเล็กกว่าเดิมอะ แอล โห ทำไงอะเขาแน่นมากเลยนะ มันจะตายไหมเอามีดมาตัดดีกว่าเนาะ ไม่ตายหรอก เดี๋ยวมาใช้มีดตัดเลยแล้วกันเนาะ อันนี้มีดตัดขนมปังเนาะ เออเพราะว่า เพราะอะไรอะเอาสักเท่านี้ เขาไม่ ไม่รู้ว่าทำถูกไหมนะ แต่คิดว่าเขาไม่ตายหรอก เพราะว่า เพราะว่าเขามีรากเยอะ ไม่งั้นเนี่ย ตัดไปเลย หวังว่าเขาคงไม่ช็อกเนาะ รากเขาเยอะอ่ะ เขาไม่ตายหรอก ถ้าตายก็เดี๋ยวมาลุ้นกัน อืม อย่างที่บอกรากเขาเยอะ เดี๋ยวเราก็ใส่ดินให้เขาหน่อย นี่นะคะ พอดีไปเอาเขาเรียกอะไร กระถางกระถางอิฐอะค่ะ เราเศษกระถางเนาะที่มันแตกอะค่ะ เรามาวางข้างเพื่ออะไรเพื่อให้เขา เพื่อให้เขา drain เพื่อให้น้ำเขา drain ดีอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเราจะเปลี่ยนมันก็จะเอาออกง่ายนะคะ โอเค เราใส่เราใส่ลงไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาใส่ดิน ห้องนี้จะเป็น ห้องรับแขกที่ โอเค เทลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องเยอะ ก็ แยกๆเขานิดนึง มันจะได้ จะได้แบบว่า ให้แอร์ออก ลองดู กระถางเล็กไปอ่ะ เอานี้กระถางใหญ่แต่ว่ากระถางใหญ่อ่ะมันเท่ากับอันนี้พอดี มันน่าจะ มันใส่ในนั้นไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ สงสัยต้องได้ซื้อกระถางใหม่ กระถางนั้นก็ไว้ใส่ต้นอะโลเวราแล้วกัน อะโลเวราเราสวยมากเลยนะ เรามีต้นว่านหางจระเข้นะ สวยมากด้วย เดี๋ยวจะให้ดูแต่ว่าตอนนี้ ขอทำอันนี้ก่อน โอ้โห เสียใจนะเนี่ยมันใส่ไม่ได้ ก็ต้องซื้อกระถางใหม่อีกแหละ เออ อันนี้ใส่ได้ ขยับไปทางโน้นหน่อยเพราะมันไม่ตรงกลางอะ ขยับมาฝั่งนี้ เออ เพราะเขาไม่ตรงกลางอะ เว้ย ว่าจะเชโอเค ไม่เป็นไรค่ะ เปลี่ยนเป็นกระถางนี้เนาะ แต่ว่าจะใส่ใน ใส่ในนั้นไม่ได้อะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าทำถูกไหมนะ แล้วก็บอกว่าชอบปลูกต้นไม้ ตัดเพื่อนเขาดูสิ ตัดเขาอย่างไม่ใช่ดี แล้วก็บอกว่ารักต้นไม้เนาะ ตัดจะไม่ใยดีเลย ตัดแบบไม่เหลือเยื่อใยเลย เออ แล้วเราก็หวังดี เราก็อยากให้เขามีดินสวยๆ ได้โต คือไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยเนาะ เพราะว่า แต่ว่าตอนนี้เนื่องจากว่า อย่างที่บอกว่าเขาแน่นแล้วก็ แต่เหมือนรากเขาไม่ลงตรงกลางเนาะ รากเขาออกข้างออกข้างแล้วก็ ตรงกลางๆมีแต่ดินอะ สวยแล้วไหม ที่เสียงปิ๊ดๆที่ได้ยินเป็นเสียง ซักผ้าไว้เครื่องซักผ้าคงจะเสร็จแล้วโอเค เราก็ตัดเล็มๆออกนะคะที่ที่กิ่งก้านที่เราไม่อยากได้อะค่ะ รู้ไหมว่ามีต้นอะไรอยู่ในห้องปลูกผัก มี ต้นเสาวรส ใครจะเชื่อฉันปลูกเสาวรสเอาไว้ ไม่รู้ว่าจะรอดผ่านช่วง winter ไหม ถ้ารอดก็โชคดีแล้ววะ เสร็จแล้วเนาะ ทีนี้ใส่กระถางได้หรือเปล่า กระถางซื้อมาใหม่จะใส่ได้ไหม เราก็จะใส่ลงไป ในนี้แหละ มันก็จะอาจจะลอยเนาะ แต่ว่าเรามีวิธี เฮ้ย ได้อยู่ กระกระถางตัวเนี้ยมันใหญ่กว่า มันไม่ลงไปอ่ะ ไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรรู้ไหม เราเรามีสีที่ซื้อมาสำหรับ สำหรับจะเป็นสีทดลองที่เรามาจะจะทาสีห้องใหม่อะค่ะ แล้วอันที่เราไม่ใช้อะเดี๋ยวเรามาป้ายเรามาทารอบๆอันนี้ มันจะได้เป็นสีเดียวกัน เออ ก็คือไอเดียนะ ลองเลยดีกว่าเนาะ เฮ้ย ลองไปเลย เนี่ยมันเป็นสีคล้ายๆกัน มันจะเลอะเละเทะไหม เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เราจะทำตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่นะ เรียบร้อยค่ะทีนี้ <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามันจะโอเคไหมเนาะ ทีนี้เนี่ยเพราะว่าแห้ง เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูว่าใส่ลงไปในนี้แล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวรดน้ำทีหลังเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นอันนี้มันจะเปียก พอเปียกแล้วเดี๋ยวเราจะยกออกไปข้างนอกลำบาก โอเคค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะว่าเสร็จแล้วเขาเป็นยังไงนะคะ ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ แวะมาดูแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมี อะไรแนะนำก็ <laughs> ฝากด้วยนะคะยังไงเดี๋ยวเราค่อยเจอกันอีกที เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู ว่า เสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บาย ทาดา นี่นะคะต้นไม้ที่เราจับเปลี่ยนกระถางเมื่อวาน ใส่ดินใส่ปุ๋ยรดน้ำตัดราก แล้วก็ตกแต่งอีกนิดหน่อยนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ หวังว่า เขาจะอยู่รอดปลอดภัยกับเราไปอีกนานนะคะ ส่วนว่ากระถางที่เราทาสีนะคะ ทาสองชั้นเนาะ มันจะได้หนา สีจะได้เข้มตามที่เราต้องการนะคะ หลังจากสีแห้งแล้วก็ใส่ในกระถางโชว์ แล้วก็อย่าลืมใส่ล้อเลื่อนด้วยนะคะ เพราะว่า ล้อเลื่อนมันจะช่วย ไม่ให้เราปวดหลัง เพราะมันหนัก เวลาเราเคลื่อนย้ายเราจะได้ไม่ปวดหลังเนาะ แบบนี้เราเข็นไปตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วก็หากใครที่มีกระถางเก่าๆนะคะ ก็อย่าลืมไปซื้อสีมาสักหนึ่งกระปุก แล้วก็เปลี่ยนจากกระถางเก่าเป็นกระถางใหม่ ให้สวยงามไปได้เลยค่ะ หากใครชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย